หนุมานปิดตา เป็นหนึ่งในเครื่องรางที่โดดเด่น ด้านคงกระพันแคล้วคลาด ของพระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโม เจ้าอาวาสวัดถ้ำพระพุทธโกสี หรือวัดถ้ำในเตาเมืองตรัง โดยการจัดสร้างนั้นมีการสร้างเป็นเนื้อโลหะอาถรรพ์มีด้วยกันสองรุ่น ใต้ฐานอุดข้างโภคทรัพย์ มีพุทธคุณโดดเด่นมากในเรื่องโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับวัตถุมงคลชิ้นนี้ของพระอาจารย์ประสูติชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่ง แม้กระทั่งจอมโจรไข่หมูกผู้ยิ่งใหญ่ยังต้องยอมและฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ส่วนใหญ่วัตถุมงคลของท่านไปอยู่ที่ต่างประเทศ ในเมืองไทยหาเจอน้อยมาก ตำราการสร้างหนุมานสายใต้ สายทางด้านเขาอ้อ อาจารย์เจ๊กวัดเขาแดง ซึ่งท่านพระอาจารย์ประสูติได้สืบทอดวิชามา ช่วงปลุกเสกในถ้ำจะมีกระแสลมพัดหมุนตลอด จนปลุกเสกเสร็จสายลมจึงได้หยุด ตำรากล่าวไว้ว่าหนุมานไม่มีวันตาย เพราะเป็นลูกพระพาย โดนลมแล้วจะฟื้นขึ้นมาอีก เป็นผู้ที่ไม่พ่าย คือมีแต่ความชัยชนะ และนำมาซึ่งความมีสติปัญญา เพราะหนุมานนั้นมีความเฉลียวฉลาด และมีมหาเสน่ห์ ทำงานรับใช้เจ้านายดี ส่วนด้านประสบการณ์หนุมานสายนี้ ก็นับว่ามีให้เห็นทุกด้าน